อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิด กล่องเจ้าไดโนเสาร์ สายพันธุ์อะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆสไปโนซอรัสนั่นเองออกมาเลยครับ โอ้มีเพลงแดนซ์ด้วยนะครับ ใส่แว่นด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะ สุนัขบลูด็อก ผมชอบมากเลยครับตัวเนี้ย มันซนดีครับดูท่าทางมันซนดี นี่ก็เอารถแมคโครชนถอย ตัวนี้ก็จะเดินช้าๆนะครับค่อยๆเดิน นี่เต่าทอง ชนถอย วัว และก็ควาย แล้วนี่ก็เจ้าสุนัขครับ โอ้ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย